หน้าที่การงานจะรุ่งเรือง
ท่านมีทุกข์
การค้าการขายจะร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีที่ดินในถิ่นไทย
ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข
นะครับมีนาดอนให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าเป็นเท่าแก่นาปีเป็นเศรษฐีนาปัง
ขอให้สุข ไป ตลอดกาลนานนั้นเถิด
นี่แหละเขาบอกว่าเป็นบุญเป็นกุศลการสะสมบุญที่เรามีชีวิตอยู่
ครับด้านหน้าประเคนพระพุทธเจ้าก่อนครับ
เราอย่าไปนอนคอยอุทิศกุศลที่ลูกหลานจะส่งบุญไปให้
เรามาด้วยกันครอบครัวเดียวกันนะครับเราจับมือกันนะครับตั้งใจประเคนพระคุณเจ้านะครับ
เห็นไหมแม่ตอนอยู่ไม่เคยซื้ออะไรมาให้แม่ทานเลย
เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ
พอแม่ล้มหายตายจากไปแล้วมาก๊อกก๊อกก๊อกแม่ทานข้าวนี่แหละ นะครับตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็สะสมบุญเอาไว้ด้วย
ครับส่งพระคุณเจ้าที่มาที่อยู่ร่มนั้นได้เลยนะครับ
สายตาของท่าน ด้วยน้ำแรงของท่านนะครับอย่างแข็งแรงก็สะสมบุญเอาไว้สะสมเสบียงเอาไว้พบหน้า นะครับยามล้มหายตายจากไปแล้วเสบียงที่สะสมบุญเอาไว้ใส่เป็นผลหมากรากไม้ ก็จะได้ทาน นะในภพหน้าเหมือนกันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล หลังจากนั้นสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาราศีด้วยการทำบุญด้วยโลงศพก็มาซื้อกระเบื้องมุงหลังคา นี่แหละเขาบอกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน เหมือนกับเราสร้างวิมานเอาไว้บนสวรรค์เพื่อรอ นะครับที่เราได้ล้มหายตายจากไปแล้วจะได้มีบ้านคืออาหารอยู่ นะครับฝนตกฟ้าร้องก็จะไม่เปียก เพราะว่าเราตอนมีชีวิตอยู่นั้นเราสะสมบุญที่ดินเอาไว้ ซื้อกระเบื้องวัดในใหญ่บริจาคสร้างหลังคามุงหลังคากับปล่องก็ร่วมบริจาคซื้อกระเบื้องมุงหลังคา เป็นสิ่ง อันจะเป็นบุญที่ใหญ่และซื้อกระเบื้องมุงหลังคาแล้วขอให้ร่ำรวยพ้นโจรต่อภัย นะซื้อกระเบื้องมุงหลังคาก็ขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีที่ดินในถิ่นไทย แต่รับเกิดมาชาตินี้ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ไปเช่าอู่เช่าลำไปเช่าต่อเขาเหลือแค่แสนต่างๆวันนี้มีโอกาสแล้ว ที่จะสละทรัพย์เพื่อสร้างบุญเอาไว้อย่างบวรพระพุทธศาสนา ระวังสักนิดหนึ่งนะสาธุชนทุกท่านตอนนี้ วัดรับทีมงานของพุทธคาราบาวครับกำลังเกิด นะครับเพิ่งจะมีพยานที่นี้ก็ระวังสักนิดหนึ่ง นะครับนะ สาธุชนทุกท่าน นะครับที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลก็ระวังรถสักนิดหนึ่งนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวา และก็ด้าน และหนูตัวเล็กๆนะครับนะก็จับมือเขาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับขอสาธุชนคนดีทุกท่าน นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี นะครับที่สาธุชนทุกท่านเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลสักการะบูชา ด้วยดอกไม้ธูปเทียนทองแผ่นทองของหลวงพ่อ นะครับอยู่ดอกไม้ธูปเทียนทองสักการะบูชาแล้วก็นำนะครับขึ้นสู่บนวิหาร เพื่อเป็นมงคลและสิริ